สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครู Gift ในช่วงกิจกรรม นิทานสระแสนสนุกนะคะ วันนี้นะคะคุณครู Gift มีนิทานสระตัวใหม่มาให้เด็กๆดู นี้เลย วันนี้เราจะมาฟังนิทานเกี่ยวกับสระแอค่ะ สระแอเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า แย้งอแง แย้งอแง อยากฟังกันแล้ว มาเริ่มฟังนิทานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
แย้งอแง ยามบ่ายแก่แก่แม่หาอาหาร ลูกแย้อยู่บ้านคอยนานงอแง แย้เริ่มร่ำร้องคอยมองชะแง้หาแม่หาแม่แงแง่แงแง แม่แย้อยู่ไหนตกใจหน้าแหยหมาแมวรังแกแหย่แย้ลงรู แย้แย่แน่แน่เพราะแม่ไม่อยู่หนีออกอีกรูแย้ดูแย้แย่ งอแงเดินหาแม่จ๋าแม่แม่ดันเจอตุ๊กแกยิ้มแต้ตาโต ตุ๊กแกแหย่แย้ตับแก้โอะโอตกใจวิ่งโร่แย้โผล่กลับรู นึกถึงคำแม่สอนแย้ให้รู้เข้มแข็งฮึดสู้ดูแลตัวเอง ใครหยอกใครแหย่แย้ไม่หวั่นเกรง วิ่งเล่นร้องเพลงเขย่งแลไกล แย้เห็นแม่กลับจับแมลงมาให้ แย้กอดแม่ไว้อุ่นใจแย้แย
เป็นไงล่ะคะเด็กๆ นิทานเรื่องแย้งอแงก็จบลงไปแล้ว เห็นไหมสุดท้ายเจ้าแย้ก็สามารถออกวิ่งเล่นไปที่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่กลัว ไม่ว่าเพื่อนจะแกล้ง เราก็ไม่หวั่นเกรงก็ต้องฮึบฮึบฮึบใจสู้ไม่กลัวนะคะ และสุดท้ายก็สามารถวิ่งเล่นได้ในที่ร่มไฟ ก็เหมือนเด็กๆ ตอนแรกๆก็มีเพื่อนแกล้งเด็กๆก็ไม่อยากมาโรงเรียนใช่ไหม แต่สุดท้ายเมื่อเด็กๆฮึบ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  ฮึบใจสู้โอ้สุดท้าย เด็กๆมั่นใจในตัวเองฉันไม่กลัวหรอกแค่เพื่อนแกล้งนิดเดียว สุดท้ายเพื่อนเขาก็จะไม่แกล้งหนูก็จะมีความกล้าที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีความสุขนะคะ เป็นไงสนุกเนาะอ่าวันนี้ก็จบการเล่านิทานวันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ